กาลครั้งหนึ่ง ในผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ มีเหล่าสหายห้าคนอาศัยอยู่ร่วมกัน พวกเขามีทั้งความขี้เล่น ความกล้า ความขี้กลัว และความอยากรู้อยากเห็น แต่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้เท่าทันภัยธรรมชาติ มีเพียงพี่ฟ้าผู้รอบรู้และชาญฉลาดที่คอยสังเกตสิ่งแปลกประหลาดรอบตัว ทว่า ณ เบื้องหลังของความเงียบสงบของป่าใหญ่ ภูเขาไฟลูกมหึมากำลังซ่อนความโกรธเกรี้ยวไว้ในท้องดิน ภูเขาไฟเจ้าพิโรธผู้ยิ่งใหญ่พร้อมจะปะทุขึ้นทุกเมื่อทุกเวลา เมื่อควันเริ่มลอยขึ้น แผ่นดินสั่นสะเทือนและลางร้ายต่างๆปรากฏ พี่ฟ้าและสหายทั้งห้าต้องเรียนรู้วิธีป้องกันและเอาตัวรอดจากมหันตภัยครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาเยือน เรื่องราวการผจญภัยและการเรียนรู้จึงเริ่มขึ้นที่นี่ ภูเขาไฟเจ้าพิโรธกับห้าสหายป่า
เฮ้อเฮ้อนั่นควานอะไรอ่ะ
นั่นเป็นคงควางย่างหมูป่าหรือมั้ง
มันควางย่างหมูอะไรไม่ใช่ควางย่างหมูมันควางภูเขาไฟมันเป็นควางภูเขาไฟไม่ใช่
ควางย่างหมู นั่นมันควางย่างหมู นั่นควางย่างหมู
มันควางภูเขาไฟชิไม่ใช่เลยนี่คือข้อบ่งชี้การเกิดธรณีพิบัติแน่นอน
แปลว่ามันจะระเบิดใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นแบบนี้ต้องเตรียมตัวด่วน
ถ้าเกิดขึ้นจริง เราเอาผ้าขาวไปโบกให้ภูเขาไฟหยุดได้ไหม
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกต้องทำแบบนี้นะ
หนึ่ง เตรียมกระเป๋าฉุกเฉิน น้ำ อาหาร ไฟฉาย วิทยุ ยา หน้ากากกันฝุ่น สอง ฟังประกาศเตือนภัยจากเจ้าหน้าที่ สาม หนีไปพื้นที่สูงและไกลจากภูเขาไฟ สี่ ปิดจมูกกันฝุ่นเถ้า ห้า หลีกเลี่ยงแม่น้ำหรือหุบเขาที่ลาวาอาจจะไหลผ่าน
แล้วถ้าของสำคัญอยู่ในบ้านล่ะ
ความปลอดภัยของเรามาก่อนอย่ากลับไปเด็ดขาด
เข้าใจแล้ว แต่ว่าอยากรู้ว่ามีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มั้ย
มีสิ มานี่ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
เหตุการณ์ที่หนึ่ง ภูเขาไฟวิสุเวียส ประเทศอิตาลี กระบวนการทางธรณีวิทยา เกิดจากแผ่นแอฟริกามุดตัวลงใต้แผ่นยูเรเซีย จนเกิดการสะสมแมกมาใต้เปลือกโลก รูปแบบการเกิด การปะทุแบบพลีเนียน พ่นเถ้าสูงขึ้นฟ้าและพัดกระจายครอบคลุมพื้นที่กว้าง ผลกระทบของเหตุการณ์ครั้งนี้ เมืองปอมเปอีและเฮอร์คิวลาเนียน ถูกฝังใต้เถ้าภูเขาไฟทันที มีผู้เสียชีวิตหลายพันคน และถูกเก็บรักษาเป็นเมืองใต้เถ้าที่เราศึกษาได้ถึงปัจจุบัน เหตุการณ์ที่สอง ภูเขาไฟครากาตัว ประเทศอินโดนีเซีย กระบวนการทางธรณีวิทยา เกิดขึ้นที่แนวมุดตัวซุนดา เมื่อแผ่นอินโดและออสเตรเลียมุดตัวลงใต้แผ่นยูเรเซีย จึงเกิดแรงดันมหาศาล ผลกระทบของเหตุการณ์ครั้งนี้ เสียงระเบิดดังไกลกว่า สี่พันแปดร้อย กิโลเมตร เกิดสึนามิถล่มชายฝั่ง มีผู้เสียชีวิตกว่า สามหมื่นหกพัน คน และบรรยากาศโลกได้รับผลจากเถ้าภูเขาไฟนานหลายปี เหตุการณ์ที่สาม ภูเขาไฟปินาตูโบ ประเทศฟิลิปปินส์ กระบวนการทางธรณีวิทยา เกิดจากแผ่นยูเรเซียมุดลงใต้แผ่นฟิลิปปินส์ ทำให้แมกมาสะสมจนเกิดการปะทุครั้งใหญ่ รูปแบบการเกิด การปะทุแบบพลีเนียนผสมพิโคลาสติก เถ้าพุ่งสูง สามสิบห้า กิโลเมตร และเกิดเมฆร้อนถล่มลงมาตามไหล่เขา ผลกระทบของเหตุการณ์ครั้งนี้ มีผู้เสียชีวิตกว่า แปดร้อย คน เถ้าที่พุ่งขึ้นสูงไปถึงชั้นบรรยากาศ ส่งผลให้อุณหภูมิโลกเย็นลงชั่วคราว และสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมหาศาล
ฟังแล้วน่ากลัวจัง
แต่เราโชคดีนะที่รู้วิธีหนี
ถ้าคราวหน้าเจออีกเราจะหนีให้ไวสุด ๆ และเตรียมของให้พร้อมเสมอ
ใช่ คราวนี้ภูเขาไฟจะจับเราไม่ได้
จำไว้ ความรู้คือเกราะป้องกันชีวิตที่ดีที่สุด